กิจการที่โบกมือลาเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อันแรกเลยคือปั๊มเอสโซนะทุกคนก็คือเปิดให้บริการวันสุดท้ายเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะแล้วก็โดนเทคโอเวอร์ไปจากบางจาก อันต่อมาเนี่ยคือ Family Mart นะทุกคนโหเรียกได้ว่าอยู่กันมานานมากเลยนะ แล้วก็โดนเทคโอเวอร์ไปโดย Tops Daily มาที่อีกอันหนึงก็คือ Baskin Robbins นะทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ อันนี้ก็คือไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็คืออันนี้เปิดให้บริการวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ สิบสาม มีนาคม ถัดมาเลยเนี่ยก็คือ We Love Shopping นะทุกคนก็เป็นแบบเอ่อ e-commerce อะไรเงี้ยแบบร้านค้าออนไลน์ ซึ่งก็ปิดให้บริการไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะ และสองอย่างถัดมาเนี่ยก็คือร้านในใจหลาย ๆ คนเลยนะ ซึ่งก็คือฟาร์มดีไซน์กับร้านสควีตนะทุกคน ซึ่ง สองร้านเนี่ยก็เปิดให้บริการวันสุดท้ายเนี่ยใกล้ ๆ กันเลย โดยวันสุดท้ายของฟาร์มดีไซน์เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ส่วนสควีตเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือ เจ ดี Central นะทุกคนก็คือเอ่อร้านค้าออนไลน์เป็นอีคอมเมิร์ซเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยเสียดายมากเลย ซึ่งเปิดให้บริการวันสุดท้ายเนี่ยวันที่ สาม มีนา ก็ประมาณนี้ไงทุกคนสำหรับกิจการ